Subaru Forester นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็น Thule Motion XT XL ใบใหญ่เต็มหลังคา อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อน พอติดคานขวางเรียบร้อยแล้วก็เอากล่องไปวางไว้บนคานขวางอีกที ตัวกล่องเป็น black glossy มันเงา เปิดได้ 2 ด้านเป็น dual swing นะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน มีกุญแจล็อกกันหาย ตัวคานมีกุญแจล็อกกันหายเช่นเดียวกัน รับน้ำหนักได้ 75 กิโลกรัม ใบใหญ่ใส่ของได้เยอะนะครับ ความจุ 500 ลิตร เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ black glossy มันเงาใช้การกดในการเปิด โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมของครับ